ข่าวปลาหมอคางดำช่วงนี้ก็ ยังเป็นกระแสที่ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้นำเสนอเรื่อง ปลาหมอคางดำนะครับ ซึ่งมีข้อความที่ว่า สามารถนำมาเลี้ยงได้นี่ผมขอแก้ข่าวนะครับที่แนะนำข่าวไปนั้น จริงๆแล้ว ปลาหมอคางดำเนี่ยเป็น ปลาหมอที่นำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งเราไม่สมควรที่จะนำมาเลี้ยงในประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็ขอแก้ข่าวให้ ประชาชนได้รับทราบกันนะครับ ทุกท่าน ก็คือผมจะไม่สนับสนุนในเรื่องการนำเข้าของปลาชนิดนี้เข้ามา ของปลาหมอคางดำนะครับ ซึ่งแหล่งกำเนิดของปลาหมอคางดำเนี่ย กำเนิดจริงๆอยู่ที่แอฟริกาเนาะ ต้นทางที่ประเทศกานา นะครับ แล้วก็ได้นำเข้ามาวิจัยในเรื่อง กรมประมงในของประเทศไทยเป็นบริษัทแห่งหนึ่งเนาะที่ตามเป็นข่าวนะครับ อันนี้ผมก็ไปศึกษาเข้ามาแล้ว นะครับ ก็สรุปได้ว่าไม่สมควรที่จะนำมาเลี้ยงเนาะ เพราะว่าเป็นปลาที่ทำลายระบบนิเวศเป็นอย่างมาก แล้วก็ไปกินปลาอื่นนะครับ ซึ่งเราไม่ควรจะนำเข้ามาเลี้ยง ถ้าจะเลี้ยงก็ให้แนะนำเป็นปลานิล ที่นำมาจากประเทศญี่ปุ่นที่เราเลี้ยงกินอยู่ปัจจุบันนี้จะดีกว่านะครับ ซึ่งปลาหมอคางดำเนี่ยเขาได้นำเข้ามาในประเทศไทยเมื่อปี 53 เนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็แพร่กระจายไปทั้งภาคกลาง ภาคใต้ ภาคกลางตอนล่างนะครับ ค่อนข้างที่จะ เยอะ แล้วก็ทำลายระบบนิเวศทำให้เกษตรกร ต้องเป็นภาระหนี้สิน ถึงขั้นกับล้มละลายนะครับ อันนี้ในประเทศไทยเราก็กระจายไปถึง 17 จังหวัดนะครับ ทำให้ ต้องเสียหายเป็นหลายๆร้อยล้านนะครับ ตัวนี้ผมก็เข้าใจระดับหนึ่ง แล้วก็ ไม่อยากให้นำมาเลี้ยงเราจะหาวิธีการยังไงที่จะมากำจัดช่วยกัน ในเรื่องปลาหมอคางดำนะครับ อันดับแรกที่เราจะช่วยในภาครัฐ โอเคละเข้าใจว่าภาครัฐนี่มีส่วนหนึ่งที่มีงบประมาณเข้ามาช่วยในการรับซื้อ หรือว่าบริษัท หนึ่งที่รับการซื้อนะครับ แต่ว่า อีกส่วนหนึ่งที่เราจะทำให้ปลาหมอคางดำนี่หายไปนี่ก็คือ การร่วมแรงร่วมมือของเรา ที่จะกำจัด นั่นก็หมายถึงว่าการ ต้องล่าช่วยกัน เอามาทำอาหารก็สามารถรับประทานได้นะครับ เนื้อเขาก็จะคล้ายๆปลานิลนะครับ ก็สามารถกินได้แต่ว่าไม่แนะนำให้เอามาเลี้ยง ในบ่อหรือว่า ในลำคลองที่เป็นธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเขาจะหลุดรอดออกไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคลองธรรมชาตินะครับ ว่าเขามีหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นลำคลองธรรมชาตินะครับ นี่ลำคลองธรรมชาติ อันนี้สังเกตได้ว่าเขาจะ ไม่มีนะครับ ไม่มีปลาหมอคางดำ เพราะว่าหมอคางดำเนี่ยเขาจะอยู่เป็นบางจุด นู้นก็มี อันนั้นก็ไม่แน่ใจแบบน่าจะเป็นปลานิลนะครับตัวนั้น เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่เป็นกลุ่มก้อน อันนั้นน่าจะเป็นปลานิล การกำจัดนี้ค่อนข้างที่จะยากลำบากนะครับ เพราะว่า ปลากลุ่มนี้มันเป็นปลา ถ้าเราเปรียบเทียบก็มัน เป็นสัตว์ที่ปลาดุร้ายนะคล้ายๆไอ้ปิรินย่านะครับ กินปลาไปได้ทุกอย่างนะ นี่ก็ ไม่สมควรเข้านำมาเลี้ยงนะครับ ให้แนะนำให้เลี้ยงปลาอย่างอื่นดีกว่า อันนี้ก็เป็นของธรรมชาตินะครับ มาสังเกตดูก็ไม่มีนะ มันก็อยู่เป็นบางพื้นที่เป็นแห่งๆไปนะครับ